แบบไม่ได้เปลี่ยนชุดนะเป็นใส่เสื้อเชิ้ตขาวสวมทับด้วยแจ็คเก็ตสีน้ำเงินกางเกงสแลกดำรองเท้าหนังสีดำไปที่โรงเรียนที่ว่าโรงเรียนโตเกียวกรุงพักอยู่ที่จังหวัดหนองคายไปติดตามผลงาน
ขนาดนี้มันแพงเกินไปหรือเปล่าเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อย
เพื่อนหนูแนะนำมาค่ะพี่ก็คือแบบตอนแรกหนูเอาไป
มก็บอกว่ายังไม่ได้ประชุมหาข้อสรุปเพิ่มเติมเลยว่ารฟมได้ผิดหรือไม่แต่จะส่งประกันมาพูดคุยก่อนส่วนตำรวจก็บอกว่าแจ้งความดำเนินคดีไม่ได้เพราะไม่มีคู่กรณีต้องไปฟ้องศาลปกครองเอาเองส่วนจุดเกิดเหตุปัจจุบันมีคนเก็บไม้ค้ำและก็ปรับปรุงพื้นที่ดังกล่าวไปแล้วไปฟังเสียงลูกสาวของผู้บาดเจ็บหน่อย
ปัญหาครอบครัวเธอมีอะไรบ้างนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเงินนะแล้วก็มีสารพัดปัญหาที่ต้องการความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นปัญหาสุขภาพคนในบ้านในครอบครัวการซ่อมแซมบ้านของฝ่ายหญิงที่จังหวัดชลบุรีทำให้นายเอเนี่ยนะครับอยากจะ support สนับสนุนช่วยเหลือครับก็เลยเนี่ยนะช่วยฝ่ายหญิงทุกอย่างเลยครับไม่ว่าฝ่ายหญิงจะร้องขอหรือไม่ก็ตามนะฮะโอนไปให้ครับนอกจากนี้เนี่ยระหว่างที่คบหากันฝ่ายหญิงเนี่ยนี่คือส่งภาพมาให้ดูว่าเธอทำอะไรอยู่แต่ว่าเป็นภาพผู้หญิงหน้าตาดีนะแล้วก็อ้างว่าเป็นตัวเองเนี่ยนะ ทีนี้เนี่ยนายเอบอกว่าเนี่ยผมก็อยากจะวิดีโอคอลคุยแบบเห็นหน้าเห็นตานะแต่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยไม่ยอมเปิดกล้องนะ
อืม
คือได้ยินแต่เสียงแล้วก็ปิดกล้อง
นี่คือภาพ ภาพเดียวกันที่ดูสวย
อันนี้ภาพที่เอามาใช้แอบอ้างนะครับโดยฝ่ายหญิงเนี่ยอ้างเหตุผลต่างๆนานาบอกไม่ว่างบ้างไม่สะดวกบ้างอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้เปิดกล้องคุยนะครับก็ไม่ได้คิดอะไรฮะ
เธอกับแฟนเนี่ยก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยนะได้ไปดื่มสังสรรค์ที่เดียวกัน ขากลับเนี่ยเธอกับเพื่อนเนี่ยได้แวะที่ร้านสะดวกซื้อเพื่อไปซื้อของกินก่อนจังหวะที่ยืนอยู่หน้าร้านเนี่ยแฟนได้ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา พอตามมาปั๊บเนี่ยเจอหน้าเธอปั๊บเนี่ยแฟนได้ถามเลยมึงยั่วประสาทอะไรกูเนี่ยนะครับถูกแฟนถามไงนะครับพอตัวเธอได้ยินปั๊บก็บอกว่าไม่ได้ยั่วนะไม่ได้ยั่วประสาทแฟนแฟนก็พูดประโยคที่สองบอกว่ามึงทำให้กูอารมณ์เสียเท่านั้นแหละครับนี่แหละครับสาวมาเลยเข้าบริเวณปากกึ่งปากกึ่งจมูกของเธอเลยเลือดเนี่ยทะลักออกมาต้องวิ่งเข้าไปช่วยกลัวหน้าหวาดเสียวมากเนื่องจากว่ารถตู้ฮะจังหวะกลับรถเนี่ยนะฮะ22 ล้อเข้ามาทางตรงเอาดูนะ รถ